กลับมาช่วงนี้ค่ะ ไปดูเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะคะอันนี้จากที่แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนเขาอาจจะมีความกังวลไหมคะป๊อปเรื่องนี้
ครับ อือฮึ นิดๆฮะ
นิดๆใช่ไหมเพราะว่าพอเซอร์จิมเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเรื่องของเราเคยได้ยินว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติเจ้าของสโมสร
ครับ
ถืออยู่2สโมสร
ครับ
ทีนี้เวลาเขาจะเข้าไปเล่นบอลยุโรปเนี่ยมันจะมีแบบเหมือน
หัวกันไหม
หัวกันใช่เขาจะไม่ให้ไปเล่นไหมหรืออะไรอย่างนี้
อืม อืม
เท้าความหน่อยไหมนิดนึง
ได้ครับก็เอาง่ายๆเลยว่าเป็นปัญหาเดียวกับที่ทั้ง RB ไลป์ซิกแล้วก็เรดบูลซาบวกเคยเจอคือเจ้าของเป็นเรดบูลนะครับถ้าหากว่า2ทีมนี้มีเจ้าของเดียวกันไปเล่นในเวทีใดเวทีหนึ่งเนี่ยทีมที่จบในอันดับที่ต่ำกว่าในลีกเดิมของตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
จะต้องไปเล่นถ้วยที่เล็กกว่าเช่น
อืม
ไลป์ซิกจบอันดับ2ในบุนเดส
อืม
แต่ถ้าหากว่าเรดบูลซาบวกจบในอันดับที่3เรดบูลซาบวกจะต้องไปเล่นยูโรป้า
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้แมนยูไนเต็ดเองเนี่ยอย่าลืมว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนะเข้ามากลางคัน
ใช่
ผมใช้คำว่าผมกังวลเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเจ้าของทีมเขาจะมีการเคลียร์กันอยู่แล้ว
อืม
นะครับอย่างแมนซิตี้กับจีโรนาปีนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเคสนะ
อืม
เพราะว่าก็เรือใบสีฟ้าเขาเป็นบริษัทไง
อ
จีโรนาก็ถือืว่าเป็นหนึ่งในสังกัดของเขา
ม อ่า
นะครับทีนี้ของแมนยูเซอร์จิมเพิ่งจะเข้ามาไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องชี้แจงให้ได้
อืม
นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยนีสตอนนี้อยู่ที่4ของอยู่ที่5ของตาราง4 และ5นี่แหละ
ค่ะ อืม
นะครับเปรียบเทียบกับลิวกับโมนาโกเพราะฉะนั้นถ้าหากแมนยูจบอันดับต่ำกว่านีสเนี่ย ถ้านีสเตะแชมเปี้ยนลีกแมนยูเตะยูโรป้า
อ่า
ถ้านีสเตะยูโรป้าแมนยูไปคอนเฟอเรนซ์
อืม
หรือถ้าอย่างแย่ถ้านีสเตะคอนเฟอเรนซ์แมนยูไม่เล่นบอลยุโรปเลย
ไม่ได้เลยอืม
นะครับแต่ที่น่าล่าสุดเนี่ยยูฟ่านะครับผมตอนนี้ผมใช้คำว่าฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นการรายงานจาก Daily Mail เขาบอกว่าเลขา ของยูฟ่านะครับไปดูเกมแมนยูกับเวสต์แฮม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าหากแมนยู แจ้งหลักฐานภายใน3มิถุนายนทุกอย่างก็เคลียร์กันได้
อ่าคุยกันได้โอ้ยยูฟ่าแมนยูไม่ได้ไปเตะอ่ะ แบบสมมติไม่ได้ไปเตะสักถ้วยไม่ได้นะถูกไหมเงินมันนี่มันนี่มันนี่
ครับ พูดตรงเชีย
มันนี่มันนี่ <laughs> ไหม
ประมาณนั้นคิดว่าน่าจะเคลียร์กันได้แค่กังวลนิดนึงตรงที่เซอร์จิมแรดคลิฟแกเพิ่งจะเข้ามามกราธันวานี่ไง
ประมาณนั้น อื
มันก็เลยแบบเฮ้ยเคลียร์ได้ปะวะทันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ม ค่ะ นะคะ ทีนี้เดอะซันมาอีกแล้วช่วงนี้เดอะซันรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
มาอีกแล้วเรื่อง ทางด้านของเซาเกตเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แค่สนใจเซาเกตนะ
ครับ
ถ้าเซาเกตเข้ามาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าทีมงานเซาเกตก็จะถูกดึงมาด้วย
มาด้วย โอ้
คิดเห็นเช่นไรคุณป๊อป
ผมว่าตอนนี้ลือไปเรื่อย
อืม
ล่าสุดอยู่ดีๆไปติดต่อแกรี่โอนิลของ บอร์นมัธ
ค่ะ
เพราะว่าบอกว่าช่วงนั้นคุมทีมดีมาก
อืม
โอ้โหตอนนี้ผมว่าผู้จัดการทีมของแมนยูนี่ ฟังหูไว้สองหูเลยอะ
<laughs>
ดึงทีมงานของสิงโตคำรามคนละเรื่อง
อืม เออคน
เสนอไปเรื่อย <laughs> เดอะซัน
เดอะซันเนี่ยถ้าเป็นข่าวซุบซิบนะเป็นข่าวแบบ
เก่งอันนั้นนะเขาเก่ง
ใต้เตียงนักบอลเนี่ย
อย่าวิเคราะห์บอลเลยเอาง่ายอย่าวิเคราะห์บอล
ต้องยอมเขาเพราะอะไรรู้ป่ะนางจ่ายหนัก แต่ไอ้พวกข่าวแบบซื้อขายข่าว
analysis เนี่ยเลิกทำเถอะ
พวกอะไรอย่ายุ่งกับเขาบอกเลย
โอ้ยนี่บูลลี่สื่อเลยเนี่ย
<laughs> รีบบูลลี่เลย
เก่งจริงๆเลยสื่อไทยเนี่ย แซวเล่นนะแซวเล่น
<laughs> รีบบูลลี่เลย
อ่ะแต่ว่าคุณผู้ชมเข้าใจป่ะคือถ้าเราดู อยู่ดีๆเดอะซันมาพูดแบบเนี้ยอ๋อเดี๋ยวแมนยูจะเอาทีมงานของสิงโตคำรามเข้ามาโอ้อายุเยอะเยอะเลยเอาเข้ามาทำไม
อืม ใช่ เนาะ
ครับ
อ่ะไปต่อค่ะไปต่อกันที่เรื่องของสัญญาของเดวิดเบคแฮม
โอ
หลายคนอาจจะแบบสัญญาอะไรเขาจะมีการนำหนังสือสัญญาที่เดวิดเบคแฮมเนี่ยเซ็นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกตอนอายุ
้
15 ออกมาประมูล ซึ่งยังรวมถึง
ว้าว
คือไอ้ที่เดาว่าจะแพงสุดเนี่ยคือไอ้สัญญาฉบับนี้แหละสัญญาฉบับแรก แล้วก็สัญญาฉบับอื่นๆที่เซ็นกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเอาออกมาประมูลด้วย โดยเขาหวังว่าจะได้ราคาประมูลระหว่าง 7,000 ถึง 10,000 ปอนด์แถวๆ 3-4 แสนบาท นะแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ฉบับแรกเนี่ยที่อายุ 15 เนี่ยน่าจะแพงกว่านั้น โหคุณผู้ชม อย่าประมาทนะบอกเลยพวกประมูลเนี่ยบางทีนะ
นี่ภาพ Netflix ไหม
ไปไกลมากทำไมนะ
มันดังเพราะตรงนั้นด้วยไง
ก็ใช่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 
ใช่ไหม ตอนที่เข้ามาแรกโอ้โห
ใช่ เนี่ยแล้วคือนอกจากจะมีลายเซ็นของเบคแฮมบนสัญญาแล้วนะคะก็จะมีลายเซ็นผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยพร้อมเอเจนต์ตัวแทนสโมสรจะประมูลกัน 9 เมษายนนี้นะคะใครสนใจก็ไปประมูลกันได้ <laughs> เขาเปิดให้ประมูลได้ทั่วโลกนะ
ครับ อยากจะได้สักเล่มหนึ่งอ่ะ
โอ้ <laughs>